ไม่มีบ้านหรูอยู่เหมือนดาราคนอื่น เปิดบ้านพิ้งกี้ สาวิกา แทบไม่เชื่อเป็นบ้านนางเอก อยู่วงการ 27 ปีไม่มีเงินเก็บ ชีวิตพิ้งกี้ สาวิกายังมีให้ได้พูดถึงอยู่เป็นระยะระยะ โดยตอนนี้เธอยังอยู่ในเรือนจำ หลังตกเป็นผู้ต้องหาพร้อมกับพี่ชายและแม่จาก Forex 3D ล่าสุด เพจเฟซบุ๊กรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้มีการโพสต์ภาพทาวน์เฮาส์หลังเล็กพร้อมอ้างว่า เป็นบ้านที่พิงกี้อาศัยอยู่ก่อนถูกดำเนินคดี ซึ่งจากภาพที่ปรากฏมาสร้างเสียงถามไถ่ด้วยความสงสัยว่า เงินที่พิงกี้หามาจากงานในวงการทั้งชีวิตหายไปไหนหมด ทั้งๆที่พิงกี้เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆ เพจ Facebook Forex 3D มีการตั้งข้อสังเกตไว้ว่า คุณพิงกี้จะอายุ 36 ปีในปี 2565 คุณพิงกี้เริ่มแสดงละครตั้งแต่อายุ 7 ขวบ อยู่ในวงการเกือบ 30 ปี ผลงานละคร 50 เรื่อง หนังไทย 10 เรื่อง หนังอินเดีย 2 เรื่อง MV 5 เรื่อง มีหนังสือ 1 เล่ม เพลงประกอบละครเกือบ 20 เพลง แล้วก็มีผลงานโฆษณาอีกนับไม่ถ้วน นอกจากละครแล้ว คุณพิงกี้ก็มาแต่งงานกับไฮโซเพชร พร้อมมีข่าวสินสอดหลักร้อยร้อยล้าน ถึงไม่มี Forex 3D ด้วยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่คุณพิงกี้เคยแสดง หรือแม้แต่การที่เป็นคนข้างกายของคุณสัญชัย หรือไฮโซเพชร ก็น่าจะทำให้คุณพิงกี้มีเงินใช้ไปทั้งชาติ แต่เรากลับไม่เคยเห็นรายการอวดรวยแบบตีท้ายครัว ไปถ่ายบ้านคุณพิงกี้เลย เราไม่เคยเห็นคุณพิงกี้อวดเพชร พลอย นาฬิกา แบรนด์เนม อวดรถหรูเลย บางทีคุณพิงกี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระเยอะก็ได้ แต่ก็ยังไม่มีลูกสักคน แม่ก็ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ จะมีก็แต่คุณพ่อที่ไม่สบายอยู่ แล้วเงินหายไปไหน คราวนี้อาจจะมี FC บางส่วนคิดว่าคุณพิงกี้น่าจะกันเงินส่วนหนึ่งไว้ซื้อบ้านมั่งดิ อย่างน้อยๆ ถ้าแม่จะเล่นก็ควรจะเอาเงินมาซื้อบ้านให้นอนสบายอยู่ บางคนอาจจะคิดว่าคุณพิงกี้มีคฤหาสน์ลับ มีคอนโดหรู แต่ผมบอกให้เลยนะว่าคุณพิงกี้ก็อยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆแบบคนทั่วไปเนี่ยแหละ ตึกแถวหลังสีเขียวในรูป แถมหลังจากรับทราบข้อกล่าวหา ก็มีความพยายามจะขายทาวน์เฮาส์หลังนี้ ไม่รู้จะเอาเงินไปสู้ หรือจะเอาไว้ไปต่างประเทศ มีการประกาศขายบ้านหลังในรูปเดือนมีนาคม 2021 ประมาณ 2 อาทิตย์หลังจากที่พิงกี้โดนแจ้งข้อกล่าวหา ราคาประมาณ 5 ล้าน ทำเลอยู่แถวโชคชัย 4 ถ้าเห็นสภาพบ้านแล้วก็ไม่น่าแปลกใจที่พิงกี้ไม่เคยเปิดให้รายการไหนมาถ่ายทำ